สวัสดีครับผมบ่าวไทยไร่มันวันนี้ผมมีรังไข่ไก่ไข่นะครับนี่ นี่หาซื้อยากมากครับพอดีผมได้มานะครับครึ่งโลฮะนี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดรังไข่นะฮะวันนี้ว่างครับอยู่บ้าน ว่างหนึ่งวันครับพรุ่งนี้ค่อยมีงานนะฮะ มาเริ่มทำกันเลยครับผมอืม วันนี้ผมจะไม่ใส่อะไรมากมายนะครับจะใช้แค่พริกแกง รังไข่แล้วก็มี ใบยี่หร่าแล้วก็กะเพรานะครับ จะไม่ใส่ส่วนประกอบอะไรมากมายครับ แตกก็สองฟองอีก อืม โอ้โห โอ้โหไข่แตกไข่แตก <laughs> ไข่แตก ชูรสนิดหน่อยพอ น้ำปลา พอ แหมไข่แตกแล้วสองสามลูกอีก ชิมครับ ชิมก่อนชิมก่อน อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ผัดเผ็ดรังไข่ไก่นะครับนี่โอ้โห ไข่แตกไปสองสามฟองแล้วพี่น้อง โอ้โห เสียงรถอีแตนครับ โอ้โหยังดังเลยนี่ขนาดมันอยู่ในห้องในครัวแล้วนะครับเนี่ย โอ้ดังจริงๆครับรถอีแตน ก็ช่วงนี้นะครับโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วครับผมตะกี้ที่ผมดูข่าวครับก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ถึงจังหวัดผมนครสวรรค์ยังไม่ได้มีการแพร่ระบาดนะครับก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับที่มีการแพร่ระบาดและจังหวัดที่ยังไม่ได้แพร่ระบาดก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับการจะตกครับผมอ่าเราจะผ่านพ้นไปได้ครับผมพี่น้อง ครับมากินข้าวกันเลยครับผมเดี๋ยวตะกี้ชิมไปเผ็ดครับ มา ชิมเพียวๆเลยครับ ไข่ อือหือ พริกแกงเข้มข้น อร่อยครับ ไข่มันมาก และตรง หลังไข่เนี่ยมันจะหนึบๆออกเหนียวๆนิดๆแต่มันเหนียวแบบเคี้ยวไม่ได้นะ อือหือ มันๆเคี้ยวมันครับ อือหือ กินคนเดียวครับไม่ต้องใช้ช้อนกลาง <laughs> อยู่บ้านคนเดียว ควันฉุยๆเลย อืม มันมัน น้ำแกง อืม อร่อยเกิน อร่อยเกินคำบรรยาย อืม หนึบๆมันๆ อืม อืม โอ้ยเผ็ด ลมก็พัดโชยพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นๆหนาวๆมาอีกแล้วครับ ลมหนาวก็มาโควิดก็มา ปีใหม่นี้ บ้านผมมีทำบุญหล่อพระครับ ไม่รู้ว่าจะจัดงานได้หรือเปล่าครับ รอดูรัฐบาลประกาศครับ ถ้าจัดได้ผมก็คง ไม่ได้ถ่ายคลิปไปให้พี่น้องครับ เพราะว่าเพื่อความเหมาะสมครับ เกิดมันมีภาพอะไร ที่ไม่มีการป้องกันหลุดออกไปเนี่ย เดี๋ยวทางชาวบ้านคณะกรรมการ จะถูกตำหนินะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าจะ ได้จัดหรือไม่ได้จัดครับ โอ้โหบุญงานใหญ่เลยครับ งานหล่อพระประธานในโบสถ์ พอดีแม่ผมก็เป็นเจ้าภาพด้วย ผมก็เป็นเจ้าภาพร่วมกับแม่ครับ อยากให้จัดได้ฮะดันมีโควิดมาอีกพี่น้องเอ้ย ค่อนข้างลำบาก อืม มันมาก อืม อร่อย อร่อยเกินจริงๆ อืม เยอะๆครับ กินไม่หมดหรอกครับเนี่ย เดี๋ยวเหลือไปกินวันอื่น มื้ออื่น <laughs> ประหยัดครับประหยัด อืมอืมอืม ไอ้ตรงหลังไข่มันก็มันมัน เคี้ยวมันเนาะ อืม โอเคครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เพื่อนเพื่อนพี่น้องไม่ได้ทำอะไรก็ให้ผมรับใช้
เผ็ด <laughs> จมูกไหล
บ่าวไทยไร่มัน โอ้ โอ้โอ้เย่
เยี่ยมเลย